弱さを見せないこと逆に弱点なんです。平等にチャンスはあるから負けるな私に。
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นหัวข้อแบบเบาๆกันบ้างเนาะเพราะวันนี้ทางช่อง BINGSU จะพาเพื่อนๆไปชมฉากฮาๆจากซีรีส์ Doraemon กันค่ะ ก่อนจะเข้าเรื่องนะคะ ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าฉากที่นำมาอาจจะไม่ได้ฮาหรือขำก๊ากอะไรมากนะคะ แต่ก็ถือว่าเป็นฉากที่แฟนๆ Doraemon พอได้ชมแล้ว จะต้องมีบ้างนะคะที่แอบอมยิ้มตามค่ะ หรือบางคนชมแล้วอาจจะรู้สึกเฉยๆนะคะ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะต่อมฮาของแต่ละคนมีไม่เท่ากันค่ะสำหรับคลิปนี้รวบรวมมาได้ทั้งหมด ห้า ตอนด้วยกันค่ะ จะมีตอนอะไรกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ก่อนจะชมคลิปนะคะ ต้องขอขอบคุณแฟนอาร์ตสวยๆจากน้องๆด้วยนะคะ อันดับที่ ห้า อพาร์ตเมนต์รากไม้ ในขณะที่ข้างนอกกำลังฝนตกหนักนะคะ แต่บ้านของโนบิตะกลับเต็มไปด้วยความคลึกคลื้น เพราะมีทั้งใจแอนซึนิโอะและชิซุกะมาเล่นด้วยกับเขาที่บ้านค่ะ ในขณะที่ทั้ง สี่ คนกำลังสนุกสนานนะคะ ก็โดนขัดจังหวะด้วยเสียงคุณแม่ของโนบิตะ เพราะว่าทั้ง สี่ คนดันเล่นเสียงดังไปหน่อยค่ะ เมื่อเพื่อนๆทุกคนแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ โนบิตะก็ได้แต่ตัดพ้อกับ Doraemon ว่า อยากจะมีห้องเอาไว้เล่นโดยที่ไม่มีใครเข้ามาขัดขวางค่ะ Doraemon จึงนำของวิเศษที่เรียกว่าอพาร์ตเมนต์รากไม้ออกมาตอบสนองความต้องการของโนบิตะ เพียงแค่นำเจ้ารากไม้ดังกล่าวไปฝังลงดินนะคะ แล้วปล่อยไว้ สิบ นาที ก็จะกลายเป็นอพาร์ตเมนต์ทันทีค่ะ โนบิตะไม่รอช้านะคะ ที่จะโทรเรียกเพื่อนๆให้ขนของที่ต้องการมายังอพาร์ตเมนต์รากไม้ค่ะ ทุกคนก็ดีอกดีใจกับเจ้าห้องที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์รากไม้ที่โนบิตะสร้างให้เป็นอย่างมากค่ะ เพราะไม่ว่าทุกคนจะทำอะไรนะคะ ก็ไม่มีผู้ใหญ่มาคอยขัดขวางพวกเขาตามที่เคยเป็นค่ะ พอตกเย็นนะคะ คุณแม่ของโนบิตะก็ได้เรียกให้โนบิตะขึ้นไปทานข้าว จึงเป็นการปิดกิจกรรมของวันนี้ค่ะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ จึงแยกย้ายกลับไปยังบ้านของตน เช้าวันรุ่งขึ้นโนบิตะรีบเรียก Doraemon มาดูอพาร์ตเมนต์รากไม้ค่ะ ที่อยู่ในสภาพเหมือนว่ามีใครมาทำร้ายมันค่ะ พอ Doraemon ได้อ่านคู่มือก็ทราบทันทีเลยนะคะว่าอพาร์ตเมนต์รากไม้จะกลับสภาพเป็นรากไม้ดังเดิมเมื่อครบหนึ่งวันค่ะทำให้โนบิตะและ Doraemon ต้องช่วยกันขุดเอาเฟอร์นิเจอร์ และของต่างๆที่ติดอยู่ในอพาร์ตเมนต์ขึ้นมาให้พวกใจแอนซึนิโอชิซุกะค่ะ ซีรีส์ตอนนี้ก็จบไปแบบแอบสงสาร Doraemon และโนบิตะอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วถามว่าจุดฮาของซีรีส์ตอนนี้มันอยู่ตรงไหน ส่วนตัวพี่มองว่าฉากที่กำลังจะพูดถึงไม่ถือว่าฮาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ามันเป็นมุกเล็กๆน้อยๆพอเราได้เห็นก็ต้องมีบ้างนะคะ ที่แฟนๆ Doraemon ต้องอมยิ้มตามฉากนี้ค่ะ นั่นก็คือฉากที่ทั้งใจแอนซึนิโอโนบิตะและ Doraemon กำลังเล่นกันอยู่บนห้องของโนบิตะนะคะ แต่ถูกคุณแม่สั่งให้เงียบ ด้วยความเบื่อไม่รู้จะทำอะไรดีนะคะ ใจแอนจึงบอกให้ Doraemon ล้อเลียนเพื่อนๆในกลุ่มให้ดูค่ะ พอเห็นแล้วก็ชวนให้อมยิ้มดีนะคะ ส่วนตัวแล้วพี่นิกชอบฉากที่ Doraemon ล้อเลียนซึนิโอะค่ะ
นี่ Doraemon ไม่มีอะไรสนุกทำเลยเหรอ เฮ้ย จริงสินะเลียนแบบซูเนโอะให้ดูหน่อยดิ อยากดูอ่ะ
เอ๊ะ
นี่พ่อฉันเนี่ยนะ เคยไปทั้งฮาวายมาแล้วล่ะ อเมริกา ที่บ้านฉันนั่นก็เลยมีของกินอร่อยๆเต็มไปหมดเลย ปากฉันแหลมซะขนาดนั้นซะเมื่อไหร่กันเล่า แก Doraemon ช่วยเอาของพิเศษเอามาหน่อยสิขอร้องอ่ะนะ
เฮ้ย เลียนแบบฉัน
นี่ละของจริงเหมือนมาก
ฉันไม่ได้ขี้แยขนาดนั้นสักหน่อยนึงอะ
อันดับที่สี่น้ำยาสลับชายหญิง ซีรีส์ตอนนี้ก็เปิดเรื่องมาเลยนะคะ ว่าโนบิตะเขาได้คิดค้นท่าพันได้ใหม่ขึ้นมาค่ะ โดยในระหว่างที่เขากำลังวิ่งเพื่อที่จะไปโชว์ท่าพันได้ใหม่ให้ชิซุกะดูนะคะ เขาก็ดันไปชนกับคุณพ่อของเขาเข้าค่ะทำให้ท่าพันได้ที่เพิ่งคิดได้มาเมื่อกี้นะคะ จบสิ้นลงค่ะเพราะโนบิตะไม่สามารถที่จะทำต่อได้เป็นครั้งที่สองค่ะ จึงทำให้เขาร้องไห้งอแงออกมาค่ะ เมื่อคุณพ่อของเขาเห็นดังนั้นนะคะ โนบิตะก็โดนเทศชุดใหญ่เลยค่ะ ว่าเอาแต่ทำตัวงอแงไม่แมนไม่สมกับเป็นเด็กผู้ชายค่ะ ในระหว่างที่โนบิตะและ Doraemon กำลังนั่งดูเพื่อนๆเล่นเตะฟุตบอลนะคะ เขาก็บ่นกับ Doraemon ขึ้นมาว่า ถ้าหากเด็กผู้ชายหันมาเล่นพันได้ก็คงจะดีค่ะ Doraemon จึงใช้น้ำยาสลับชายหญิง เพื่อช่วยให้โนบิตะสมปรารถนาค่ะ โดยคุณสมบัติของเจ้าน้ำยาสลับชายหญิงนะคะ เมื่อฉีดเข้าไปแล้วก็จะทำให้ผู้ชายมีบุคลิกคล้ายกับเด็กผู้หญิง และเด็กผู้หญิงก็จะมีบุคลิกคล้ายผู้ชายค่ะ เมื่อฉีดทั่วทั้งเมืองแล้วนะคะสองเพื่อนซีก็กลับมาดูเพื่อนๆเล่นเตะฟุตบอลอีกครั้งค่ะ แต่ดูท่าทีแล้วนะคะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะ จนกระทั่งลูกฟุตบอลไปโดนหน้าของซึนิโอะทำให้เขาร้องไห้งองแงเหมือนเด็กผู้หญิงค่ะ กลุ่มเด็กผู้ชายนะคะ จึงได้แยกย้ายกันไปเล่นที่อื่นค่ะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะโนบิตะเขาก็ได้พบกับชิซุกะ เขาจึงตัดสินใจที่จะโชว์ท่าพันได้ใหม่ให้ชิซุกะดูค่ะ แต่ชิซุกะกลับไม่สนใจท่าพันได้ที่โนบิตะคิดค้นขึ้นมาได้ค่ะ ชิซุกะกลับสนใจลูกฟุตบอลที่อยู่ในมือ Doraemon มากกว่า หลังจากนั้นเธอไม่รอช้าเลยนะคะ ที่จะรีบขอยืมลูกฟุตบอลจากมือ Doraemon แล้วไปชวนเพื่อนๆเด็กผู้หญิงที่อยู่ในระแวกนั้นมาเล่นเตะบอลด้วยกันค่ะ โนบิตะเห็นดังนั้นนะคะ ก็รู้สึกผิดหวังกับชิซุกะอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ จากชิซุกะผู้อ่อนโยนกลายเป็นคนที่มีบุคลิกแบบนั้นค่ะ ในระหว่างที่เด็กผู้หญิงกำลังเล่นฟุตบอลกันอยู่นะคะ ลูกฟุตบอลก็ดันมาโดนศีรษะของโนบิตะค่ะ จึงทำให้โนบิตะเกิดอาการร้องไห้งอแง จากปกติที่เด็กผู้หญิงควรที่จะเข้ามาปลอบโนบิตะนะคะ แต่โนบิตะกลับโดนผู้ผู้หญิงต่อว่าว่าทำไมเป็นเด็กผู้ชายถึงมีนิสัยที่อ่อนแอค่ะ เหตุการณ์ดังกล่าวก็เริ่มที่จะไม่สนุกแล้วสินะคะ โนบิตะและ Doraemon เขาจึงเดินทางกลับไปยังบ้านของเขา หลังจากนั้นเขาก็ได้พบความประหลาดอีกครั้ง เพราะคนที่ทำอาหารเย็นให้เขาทานไม่ใช่คุณแม่ของเขาค่ะ แต่กลับกลายเป็นคุณพ่อของเขาแทนค่ะ และทั้งสองคนก็ต้องประหลาดใจหนักมากเข้าไปอีกนะคะ เพราะคุณแม่ของเขาไม่เพียงแต่อ่านหนังสือพิมพ์ในขณะที่กำลังทานข้าวค่ะ แต่ยังสูบบุหรี่อีกด้วยค่ะ โนบิตะเห็นดังนั้นนะคะ จึงขอให้ Doraemon ทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กลับกลายเป็นเหมือนเดิมค่ะ แต่ Doraemon ก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ นอกจากบอกเพียงว่าน้ำยาจะหมดฤทธิ์ในเช้าวันรุ่งขึ้นค่ะถามว่าจุดฮาของซีรีส์ตอนนี้อยู่ตรงไหน ส่วนตัวพี่ชอบฉากที่หลังจากที่พวก Doraemon และโนบิตะนำสเปรย์สลับชายหญิงไปฉีดพ่นทั่วทั้งเมืองเสร็จแล้วนะคะ เขาก็กลับมาดูพวกใจแอนและเพื่อนๆเล่นเตะบอลอีกครั้งค่ะ หลังจากที่ลูกบอลไปโดนหน้าซูนิโอแล้วนะคะซูนิโอก็เอาแต่ร้องไห้งองแงและบ่นว่าเจ็บค่ะ ในขณะที่ใจแอนเอาแต่ต่อว่าซูนิโอว่าทำไมถึงเป็นคนที่อ่อนแอขนาดนี้ค่ะ เพื่อนอีกสามคนพอได้ยินดังนั้นนะคะ ก็พากันต่อว่าใจแอนค่ะ เพราะใจแอนเองนะคะ ก็เอาแต่ใช้ความรุนแรงกับซูนิโอเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่ใจแอนโดนเพื่อนๆต่อว่าสีหน้าท่าทางของใจแอนก็เปลี่ยนไปค่ะ ส่วนตัวพี่นิกมองแล้วก็อดขำไม่ได้นะคะ เพราะนานๆทีเราจะเห็นใจแอนในบุคลิกแบบนี้ค่ะ
โอ้เต็มหน้าเลย
โอ้ยเต็มหน้าโอ้ยใจร้ายอ่ะ มันเจ็บนะ
โอ้
ใจร้ายอ่ะใจร้ายอ่ะ
โหดูมัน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 อะไรกันทำเป็นงอแงไปได้นายเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอไม่ใช่ผู้หญิงนะ
โอ้ไม่เห็นจะต้องพูดขนาดนั้นเลยนี่ นายเองก็ใช้กำลังมากเกินไปนะใจแอนนะ
โอ้ย
เออใช่ใช่ขอโทษซะส
อ๋อ
ใช่ตัวใหญ่
ิ
ว่าแต่เขาอะไรกันเนี่ยพวกเธอในใจร้ายจริงเลยทุกคนมากันลุมแกล้งเขาเอ้ยเขาไม่เอาเขาไม่เล่นด้วยแล้ว
กว่า
อันดับที่สามการ์ตูนเรื่องใหม่ของใจโกะเนื้อหาของซีรีส์ตอนนี้มีอยู่ว่าใจแอนเอาแต่ก่อกวนเพื่อนๆนะคะไม่ว่าเพื่อนๆจะทำอะไรทั้งปาก้อนหินใส่ Doraemon ที่กำลังร้องเพลงกับเหล่าแมวสาวตะคอกใส่พวกโนบิตะที่กำลังเล่นฟุตบอลพอใจแอนกลับถึงบ้านนะคะเราก็ได้ทราบทันทีค่ะว่าเขาทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรค่ะก็เพื่อต้องการที่จะทำทุกอย่างให้เงียบสงบที่สุดเพื่อช่วยให้ใจโกะคิดพล็อตการ์ตูนเรื่องใหม่ออกมาได้และเสร็จทันส่งต้นฉบับค่ะแต่ปรากฏว่าความช่วยเหลือของใจแอนก็ดูจะไม่เป็นผลนะคะเพราะนอกจากใจโกะจะคิดพล็อตเรื่องใหม่ไม่ออกแล้วใจแอนกลับกลายเป็นฝ่ายที่มาก่อกวนสมาธิของใจโกะค่ะใจแอนต้องรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจาก Doraemon และโนบิตะเพื่อให้ทั้งสองคนช่วยไปเก็บข้อมูลหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในยุคอียิปต์เพื่อมาช่วยใจโกะในการเขียนพล็อตการ์ตูนเรื่องใหม่ค่ะหลังจากที่ Doraemon และโนบิตะนำรูปถ่ายในสมัยอียิปต์ไปมอบให้กับใจแอนใจแอนไม่รอช้านะคะที่จะนำรูปถ่ายเหล่านี้ไปให้กับใจโกะค่ะแต่ผลปรากฏว่าใจโกะดันเปลี่ยนพล็อตเรื่องใหม่อีกแล้วค่ะจึงทำให้ใจแอนต้องรีบวิ่งไปหา Doraemon และโนบิตะอีกครั้งเพื่อขอร้องให้ Doraemon และโนบิตะไปเก็บหลักฐานและถ่ายรูปในสมัยยุโรปกลางมาให้กับใจโกะค่ะเมื่อใจแอนได้รูปถ่ายจาก Doraemon และโนบิตะแล้วนะคะเขาก็นำกลับไปให้ใจโกะอีกครั้งค่ะแต่ปรากฏว่าใจโกะเปลี่ยนพล็อตเรื่องใหม่อีกแล้วค่ะแต่คราวนี้ใจโกะขอร้องใจแอนว่าไม่ต้องการให้ใจแอนมารบกวนค่ะใจแอนจึงต้องรีบวิ่งไปขอร้องให้ Doraemon ช่วยอีกตามเคย Doraemon จึงใช้ของวิเศษที่เรียกว่ากระป๋องคนทำงานออกมาให้กับใจโกะโดยคุณสมบัติของของวิเศษชิ้นดังกล่าวเมื่อเราเข้าไปอยู่ในนั้นแล้วนะคะเวลาในนั้นหนึ่งวันจะเท่ากับเวลาในโลกความจริงเพียงหนึ่งชั่วโมงค่ะเมื่อใจโกะเข้าไปอยู่ในกระป๋องนะคะใจแอนผู้เป็นพี่ชายก็ได้แต่เฝ้าคอยน้องสาวด้วยความเป็นห่วงค่ะจนกระทั่งเขาทนไม่ไห นะคะ จึงต้องแอบไปส่องดูน้องสาวตนเองค่ะ ผลปรากฏว่าการ์ตูนของใจโกะก็ได้เสร็จพอดีค่ะ ใจแอนไม่รอช้าเลยนะคะ ที่จะนำไปส่งให้กับเพื่อนของใจโกะที่ทำหน้าที่มารับต้นฉบับค่ะ พี่นิกเชื่อว่าถ้าน้องๆได้ชมซีรีส์ตอนนี้กันมาแล้ว ก็ต้องมีหลุดขำกันมาบ้างนะคะ กับฉากที่ใจโกะเปลี่ยนพล็อตเรื่องบ่อยจนทำให้ใจแอนต้องเหนื่อยอยู่หลายรอบค่ะ
เหมือนว่านะจะกำหนดพล็อตเรื่องได้แล้วเป็นเรื่องของความรักอันน่าเศร้าสมัยอียิปต์โบราณ
อ้าวได้แล้วลูกถ่าย
มาแล้วเหรอโอ้ thank you เพื่อนยากในยามวิบากกรรมดีใจได้แล้วใจโกะมีรูปถ่ายข้อมูลเยอะแยะเลยนี่น้องอ้าว
โอ้ยโอ้ย โถ่ คนเขากำลังนึกหาไอเดียใหม่ๆได้อยู่แล้วเชียวพูดพลาดเข้ามาได้เห็นว่าเรื่องแนวอียิปต์นั้นมันไปไม่รอดแล้วก็เลยเปลี่ยนแนวคิดดูกะว่าจะเขียนเป็นเรื่องเกี่ยวกับยุโรปกลาง
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวได้แน่โต๊ะกลมเฮ้ยโนบิตะ Doraemon เปลี่ยนเรื่องแล้วเปลี่ยนพล็อตเป็นอัศวินโต๊ะกลม
เอามาอีกแล้ว
โอ้โหมาแล้วเหรอ
เออนี่ถ่ายรูปยุโรปกลาง
ดูสิใจโกะอ้าวหายไปไหนแล้วใจโกะอ้าวเฮ้ยมันซุกอยู่นี่
เอ้ยแหม คนก็อุตส่าห์จะนึกเพราะเรื่องใหม่ได้อยู่แล้วเชียร์โผล่มาทำไมอีกเล่า
เปลี่ยนพล็อตเรื่องอีกแล้วเหรอโอ้โนบิตะ Doraemon น้องจะเปลี่ยนพล็อตเรื่องอีกแล้วเพื่อน
อันดับที่สอง เครื่องค้นหาภาพนึกคิด ก่อนหน้านี้ซีรีส์ตอนนี้ก็เคยถูกเล่าไปแล้วนะคะ ในคลิปใจแอนผู้อ่อนโยนค่ะ พี่นี่ขออนุญาตนำกลับมาเล่าอีกครั้งนะคะ เพราะส่วนตัวมองว่าซีรีส์ตอนดังกล่าวเป็นอีกหนึ่งตอนที่ฮามากๆค่ะเมื่อเพื่อนๆทุกคนเดินทางกลับบ้านหลังจากที่เลิกเรียนแล้วนะคะ เพื่อนๆทั้งสามคนก็ต่างสงสัยถึงความผิดปกติของใจแอนที่ดูเปลี่ยนไปค่ะ เพราะเขาเอาแต่นั่งเหม่อลอย และมีท่าทีเหมือนกำลังทุกข์ใจกับอะไรบางอย่างค่ะ แม้แต่ซึนิโอจะเผลอนินทาใจแอนโดยที่ใจแอนก็มาได้ยินพอดีซึนิโอก็ไม่โดนต่อยเหมือนทุกทีที่เคยเป็นนะคะ เพราะดูเหมือนว่าใจแอนในตอนนั้นจะทุกข์ใจหนักกว่าที่จะมาสนใจเรื่องที่ซึนิโอพูดค่ะ เมื่อโนบิตะกลับถึงบ้านนะคะ เขาก็ได้พบกับคุณพ่อของเขาที่กำลังวุ่นกับการหาของ เพราะมันคือเอกสารสำคัญที่จะใช้ในการทำสัญญาที่บริษัทในวันนี้ค่ะ พอ Doraemon กลับถึงบ้านนะคะ โนบิตะก็ขอร้องให้ Doraemon ช่วยอีกแรง Doraemon จึงนำของวิเศษที่เขาเรียกว่าเครื่องค้นหาภาพนึกคิดออกมาให้กับคุณพ่อของโนบิตะค่ะ โดยคุณสมบัติของเจ้าเครื่องดังกล่าว เพียงแค่เรานึกถึงสิ่งของที่หายไป เจ้าเครื่องก็จะทำการระบุตำแหน่งของสิ่งนั้นให้เราทราบค่ะ เพราะด้วยความช่วยเหลือของ Doraemon จึงทำให้คุณพ่อของโนบิตะได้เอกสารสำคัญกลับคืนมาค่ะ ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังจะกลับบ้านเขาก็ได้พบกับชิซุกะที่กำลังจะไปหาโนบิตะที่บ้านอยู่พอดีค่ะ เพราะชิซุกะจะไหว้วานให้ Doraemon และโนบิตะช่วยตามหาลูกสุนัขข้างบ้านที่หายไปค่ะ ในระหว่างที่ชิซุกะกำลังนึกถึงภาพลูกสุนัข Doraemon ก็ดันช็อกสลบลงกระทันหันค่ะ เพราะลูกสุนัขดังกล่าว ดันมีหน้าตาคล้ายกับหนูค่ะทำให้โนบิตะต้องรับไม้ต่อช่วยชิซุกะตามหาลูกสุนัขพร้อมกับซึนิโอะที่ตามมาดูเหตุการณ์ค่ะ เมื่อทั้งสามคนเจอลูกสุนัขที่หายไปแล้วนะคะ หลังจากที่ชิซุกะขอตัวนำเจ้าสุนัขไปคืนคนข้างบ้าน ซึเนโอะไม่รอช้านะคะที่จะขอยืมของวิเศษของ Doraemon เพื่อไปตามหาหนังสือการ์ตูนที่ใจแอนยืมไปค่ะเมื่อโนบิตะรับปากจะช่วยซึเนโอะทั้งสองคนจึงมุ่งหน้าไปยังบ้านของใจแอนและทำการค้นหาตำแหน่งของหนังสือการ์ตูนทันทีค่ะจังหวะนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเพราะใจแอนเพิ่งจะโดนคุณแม่ของเขาใช้ให้ไปส่งของอยู่พอดีค่ะเมื่อทางสะดวกทั้งสองคนจึงเดินเข้าไปในบ้านของใจแอนพร้อมกับทำการค้นหาหนังสือการ์ตูนแต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอนะคะเพราะหนังสือการ์ตูนในตอนนั้นอยู่ที่แม่ของใจแอนค่ะในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังกลุ้มใจนะคะว่าจะทำอย่างไรต่อไปใจแอนก็ได้ปรากฏตัวที่ด้านหลังของซึเนโอะและโนบิตะค่ะแทนที่ใจแอนจะโกรธที่ทั้งสองคนแอบเข้ามาค้นของในบ้านของตนโดยพลการนะคะแต่คราวนี้ใจแอนกลับคุกเข่าขอร้องโนบิตะให้ช่วยใช้ของวิเศษของ Doraemon ตามหาสิ่งของที่สำคัญยิ่งชีวิตของใจแอนค่ะเมื่อโนบิตะยื่นของวิเศษของ Doraemon ให้ใจแอนแล้วนะคะทั้งโนบิตะและซึเนโอะต่างก็สงสัยว่าของที่ใจแอนตามหาคืออะไรแต่ใจแอนกลับไม่ยอมบอกและขอค้นหาสิ่งนั้นด้วยตัวเองค่ะด้วยความสงสัยของโนบิตะและซึเนโอะจึงแอบตามใจแอนไปดูสุดท้ายทั้งสองคนก็ได้ทราบภายหลังว่าของที่ใจแอนตามหาไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคาดคิดเลยค่ะเพราะมันเป็นเพียงตุ๊กตาเก่าๆตัวหนึ่งเท่านั้นเองค่ะทั้งสองคนก็หยุดขำไม่ได้นะคะเพราะไม่คิดว่าใจแอนจะมีโมเมนต์แบบนี้ด้วยค่ะจึงทำให้ทั้งโนบิตะและซึเนโอะหัวเราะออกมาจนใจแอนได้ยินเข้าค่ะและทราบว่าทั้งสองคนแอบตามตนเองมาด้วยสุดท้ายจุดจบของโนบิตะและซึเนโอะคือโดนใจแอนกระทืบจนฟันหลุดค่ะก่อนที่ใจแอนจะเดินทางกลับบ้านพร้อมกับตุ๊กตาแสนรักของเขาค่ะซีรีส์ตอนนี้พี่นิกเชื่อว่าถ้าน้องๆได้ชมแบบเต็มตอนแล้วเนี่ยถ้าไม่ฮาก็ต้องมีบ้างนะคะที่แอบอมยิ้มไปกับเนื้อเรื่องของตอนนี้ค่ะ
หยุดก่อนครับอย่าเพิ่งทิ้
หา
ง
เย้ย
เฮ้ยต้องหาเจอต้องหาเจอบึบพึบพึบพึบมันดำน้ำแล้วเจอแล้ว โอ้ยลูกรักของพ่อ น่าสงสารจังเนื้อตัวเลอะเทอะหมดเลยนะเดี๋ยวพ่อจะไม่ทิ้งหนูอีกต่อไปแล้วนะ แกเห็นหมดแล้วสินะบังอาจตามฉันมานะพวกแก อภัยให้ไม่ได้แล้ว กลับบ้านกันนะนะจี้จังจ๋า
ฟันร่วง
จบไปแล้วนะคะกับการรวบรวมฉากฮาๆหรือฉากที่เห็นแล้วจะต้องอดอมยิ้มไม่ได้ในมุมมองของพี่นิกค่ะหากเพื่อนๆคนไหนนะคะมีฉากสุดท้ายในใจอยู่เหมือนกันก็อย่าลืมคอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันด้วยนะคะเผื่อพี่นิกจะได้เก็บไปทำในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะที่อยู่รับชมกันจนจบคลิปเลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะแต่ถ้าชอบมากๆก็สามารถกดแชร์ได้ค่ะช่อง BINGSU จะทำคอนเทนต์หลักๆเกี่ยวกับ Doraemon ค่ะถ้าใครชอบคอนเทนต์ของช่อง BINGSU นะคะก็อย่าลืมกดติดตามและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครค่ะ